ป้ามะยมนะครับซึ่งรับกระบองแทนหัวเนี่ยนะครับ
มีใครอยู่ไหม สกิป
ก็นั่งอยู่
ไป
แต่มือฉีกอยู่นะครับโชว์
อี
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Gsam Ch
เฮ้ยพูดมากว่ะรีบไปได้แล้ว
เย็บไปสี่
เออไปไงวะกดไฟฉายโอเคไปลูเว้ยไปลูเว้ย
โอเคจำไว้นะไอ้หนูโอชิต
ไม่รอแล้วไปแล้วเว้ย
ไอ้หนุ่มจะไปไหน
มันมีลูกศรบอกไปทางเนี้ย
บ้านกันเนี่ยนะ
เราไม่ต้องอันนี้มากเราเชี่ยวชาญด้านการมา
ตัวเองกับสามีแล้วก็ลูกเนี่ย
backroom เพราะเราไปเยอะแล้ว
อ้าวได้งั้นเรา
backroom นะ ห้องหลัง
เองกับสามี
คู่กรรมเราไปด้วย
ส่วนอีกฝ่ายเนี่ยก็แจ้งความจับป้าเหมือนกันว่าป้าเนี่ยทำร้ายร่างกาย
เฮ้ยมากับผมผมเชี่ยวชาญสุดแล้วเรื่อง backroom จำไว้นะ backroom ไม่มีทาง
ก็มาดิเหมือนเจ๋งอ่ะมานำไปเลย
ตายด้วย มีลูกศรใช่ไหมไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มจำไว้นะมีลูกศรเราไม่ต้องตามมันตามผมมาเราจะไปตายด้วยกัน
นะ โอเค ผมวิ่งเอ้ยผมเคยมาตรงนี้นี่มาตอนผมเล่นคนเดียวอ่ะผมจำได้กว้างๆอย่างเงี้ย
ตั้งชื่อคลิปนะ เราจะตายไปด้วยกันไอเซียนบอกมา
ไม่
เห็นไหมผมบอกแล้วว่ามาถูกทาง
เฮ้ยอะไรแดงๆอ่ะ
ไม่อยากจะโม้อะครับพาเพื่อนมาถูกทางทั้งที่มั่วเอา อาหีหี
ก็มาดิเฮ้ยเจ๋งเหรอเฮ้ยคุณจะตามลูกศรไปทำไมอ๋อเฮ้ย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 บันไดบันไดบันได
เห็นไหมบอกแล้วผมโหด
เดี๋ยวจะมีการสอบปากคำ
พามาได้ไงวะไม่รู้เรื่องช่างมันผมเล่น
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
Backroom มาเยอะแล้วผมรู้วิธีการเล่น
วิ่ง
พันพิบูลหลุดออกไป
คือหนึ่งเลย
ไก่
อย่าวิ่งมากไม่งั้นตามืด
โอ้ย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 หน้ามืดแล้วคุณทำผมหน้ามืดคุณรู้ไหม
ผิดแล้วครับคุณ เล่นคอมมากไปเลยสายตาเป็นอย่างนั้น
จะหิวเขาบอกแบบนี้
ผมไม่ได้เล่นคอมมากไปโอ้วิ่งทีนึงนี่ผมวิ่งได้ทั้งเมืองอ่ะโอ้ย
ของหมา
ผมเจออะไรอ่ะ
ยาเนี่ยเขาพาครอบครัวเนี่ย
ที่ไหนอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวผมไปทำหน้าที่เอง
ทางกู้ภัยก็ไปถึงปุ๊บก็ไปเจอ
เขาบอกว่าเลี้ยวทางเนี้ย
เอาเฮ้ยมันเข้าไปในนี่
อายุประมาณ1 ปี
ภาพเข้าไปในนั้นน่ะ
อยู่ในเล้าไก่แล้วก็เจอ
เราต้องไปเปิดวาล์วแทงน้ำ
ไก่ที่ตายแล้วเนี่ย5 ตัว
เฮ้ยมันเห็นตัวอะไรด้วยโอ้ยเชี่ยตัวเชี่ยอะไรเนี่ยไอ้เชี่ยตัวเชี่ย
เฮ้ยระวังตาย
คาปาก
เราบอกระวังตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหมือนหมาหิวครับ
ตัวเชี่ยอะไรอ่ะตัวเชี่ยโอ้โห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 ตัวอะไรวะ
โอเคสตรีนหมาเลย เฮ้ยวิ่งไปกระโดดไปด้วยบอกไว้ก่อน
ตัวโคตรเหมือน
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเอาหมาเนี่ยออกมาจากเล้า
หมึกร้ายอ่ะเหมือนหมึกเกเรน่ะ
อายบอกให้วิ่งแล้วกระโดดก่อนมันตามมาแล้วนะมันตามมานะ
เฮ้ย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 
แต่โดย
เพื่อคลิปเราต้องเดินลุยเพื่อคลิปเราต้อง
ตามมาตามมา เฮ้ยตามมา
ให้เห็น เพื่อคลิปเราต้องให้เห็นตัวปีศาจโว้ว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 โว้
โอ้ยเดี๋ยวมันมีชีวิตจำกัดไอ้หนุ่มเอ้ยบอกตามมา
ว โว้วโว้วโว้วเออว่ามีชีวิตจะโอเคถ้าตายคือจบคลิปเลยโอเคป่ะเย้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 อยู่จะได้ไม่ต้องเล่นเกมผีแล้ว
หานี้เราจะพักกันตายแล้วเนี่ย
ต้องไปอ่านในพวกงอ ไปเร็วปีศาจร้ายมันตามมาแล้ว
เพราะสัตว์กำแพง เลยมากัดไก่ตาย
ตามมาเลยตอนนี้
นี่ไงวาวนี่ไง
เฮ้ยมันตามมา
โอ้สคริปต์เดียวกันกับผมเลยโอ้
ตามมา
เพื่อคลิปเพื่อคลิปโว้ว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 
โอ้
โว้ เพื่อคลิป เพื่อคลิป ว้าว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  tentacle
โอ้ระหว่างที่เขาโดนผีไล่ครับเราก็มากดไฮไลท์แล้วก็เนี่ย
tentacle tentacle โอ้โหตัวโคตรไวเชี่ยโคตรไว
ขึ้นคืออะไร
หนวดปลาหมึกลายโอ้โห เออตายเลย
อ้าว โอเคไม่ต้องห่วงผมไม่ได้เปิดวาล์วอยู่มีกี่อันวะ
ผมลองให้คุณเลยนะ you are dead
โอ้ไม่นะผมโดนผีเกย์ไล่ล่าแล้วตอนนี้ไม่นะ
ไม่ได้ ว่าเจ้าของหมาไม่อยู่บ้านนะพาครอบครัว
แล้วกดปุ่มอะไรหมุนวาล์วอ่ะกดปุ่มอะไรอ่ะ
ไปต่าง เดี๋ยวก็ต้องพูดคุยเจรจา
ก็กดคลิกซ้ายแล้วก็กด A ไม่รู้ว่าจำได้มันกด
นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมฮะ
ค้างได้แต่อันนี้มันกดค้างไม่ได้ไม่รู้ทำไมแต่ที่แน่
มีเหตุการณ์เนี่ยของ
เนี่ยผมกดค้างแล้วล่ะ
หนีก่อน
โอเคผมหมุนได้แล้วอันนึง
ระวังด้วยผีมันชอบเกรียน
ให้ผมไปไหนอ่ะให้ผมไปไหน
นี่นะครับเราต้องซื้อนี่ครับ เราต้องซื้อเราต้องแม่เดี๋ยวต้องโหลดแกน L ครับแล้วก็นี่ครับ
ครบยัง
แต่ว่า
ซื้อสคริปต์ฟูบิก ครับพิมพ์ไป
3 ขวบที่เป็นลูกของ
เกมชื่ออะไรสักอย่างก็พิมพ์ไปได้เลยแล้วก็บอกฟูบิกครับ
Apeirophobia ครับคุณเล่น Minecraft อ่ะคุณเอาแต่ปล่อยให้ปลาหมึกมันตายอ่ะเป็นไงครับมันมาแก้แค้นคุณแล้วอ่ะมันเกยตื้นเฮ้ยเร็ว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 
มันมายัง
วันเกิดเหตุเขายืนยันบอก
มาแล้ว
ไปจราจรถนนชุมชน
โอเค รับทราบรู้เรื่อง
ไม่มีไฟสัญญาณแจ้งเตือนใดๆทั้งสิ้น
ผมจะตายอีกแล้ว
แยกปกติแล้วก็เกิดเหตุขึ้น
ตามผมมาผมรู้ทางที่ปลอดภัยแล้ว
จังหวะที่รถจักรยานยนต์ออก
ผมจะวิ่งไม่ได้แล้วอ่ะนี่หมุนไปแล้ว
มันวิ่งไปไหนแล้ววะ
โค้งมาตรงนี้แหละเป็นจังหวะไฟเขียวนะฮะ
เดี๋ยวผมมองก่อน
ฝ่ายรถเก๋งเนี่ย
กูอยู่ตรงขอบแมปหรือยังไง
โว้ ว้าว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 
เดี๋ยวลอง
วัด
ว้าวมาพอดีเลยเส้นมาพอดีไปยังไงอะไปยังไงอะ อ๋อมันต้องหมุนให้ครบ
ตามมาเลยครับทางนั้นน่าจะปลอดภัยอยู่ในนี้ก่อน
ตายละ ตายครับเซียนตายครับเซียนประตูอะ
ก็ไปกระทำ
อ๋อ
โอ้
อนาจาร
ยโว้ยหมึกมันมาแล้วหมึกมันมา
ผมรู้แล้ว
รายที่
แล้ว
คดีล่วงละเมิดทางเพศ
ผมวิ่งมาตรงไอ้เนี่ยไอ้ตรงวาล์วที่เราเจอกันวาล์วที่คุณจะหมุนแล้วมันก็มาก่อนอะ ไอ้วาล์วตรงกลางเนี่ย
มาแถลง ว่ามันเรื่องจริงนะครับคุณผู้ชมนะ
โอ้ผมจะรู้ไหมเนี่ย โอ้ผมรู้สึกว่าผมโดนได้
หมุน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 
ที่มีหญิงสาว
ปึ๊บโอเคหมุนแล้วหมุนแล้วโอ้
คดีกับภาพ
ผม
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เนี่ย
หมุนวาล์วไอ้นั่นแล้วผมหมุนไปประตูเปิดยังวะ
แล้วบอกเขา
ก็ไปก่อนเลยไปเลย
ว่ามี
เปิดแล้วเปิดแล้วสีเขียวแล้ว
อย่ามาทางนี้อย่ามาทางเล็กรูเล็ก
เนี่ยกระทำอนาจารด้วยการกอดรัดและจับหน้าอก
มันดักอยู่ตรงนั้น
เอาเถอะหน้าผมมาแล้วนี่ไงเราโอเคมาเร็วมาเร็วเร็ว
ล่วงละเมิด
เร็ว
เดี๋ยวผมไปตอนนี้ผมพักก่อน
ตนเองก็เคยเข้าร่วม
มาเร็วมาเร็วลงมาแล้วโอ้โห
โอ้ยแล้วจะลงไป
อ้าวลงไปอีกเอาดำไปอีกเอา
เอาแล้วดำช้าอย่างวะ
ทาง หัวหน้าคณะทำ
ผมจะตายก่อนเนี่ยผมจะโดนดำน้ำตายก่อนเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกนะ
นี่ไงนี่
ได้บอก
เอาไปไหนอะ
มาก
ผู้เสียหายและ
เอานี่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 
จากอาสาสมัคร
โอ้ยหน้ามืดแล้ว
ข้อเท็จจริงเบื้องต้น
พูดมากไอ้ผมเห็น
โอ้
นะครับ ความผิด
โอ้หน้ามืดโอ้
มันขึ้นไงวะ
ตรวจ ตามกฎหมายกันต่อ
คุณ
คุณ
กระโดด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 เรื่อยๆกระโดดเรื่อยๆกระโดด
ว่าทางพรรคยืนยันว่าจะดูแลปกีป้องผู้
อ
กระโดดเลย
เสียหาย
โอ้ได้
โอเค
โอ้เรามาที่ไหนเนี่ย
อันนี้คือท่อระบายน้ำนะครับ
และส่ง ให้พิจารณาอย่างเร่งด่วน
โอ้โหแล้วโอ้โหนี่บันไดเหลืออะไรนะกระโดด
ก็จะมีการดำเนินการลงโทษขั้น
มาเป็นไรไหมปลอดภัยไหม
มันเป็นรูเล็กๆอีกทีหนึ่งอะลงมาดิ
สูงสุดก็คือ พรรคก้าวไกล
โอ้เอามา warp เลยอะคุณกระโดดลงมาเตะโผหัวผมตายเลย
อ้าวเฮ้ยวาร์ป
skip แม่ง skip skip skip
ก็ กัน ในนามของพรรคก้าวไกลอยากขอโทษประชาชน
ไม่ ครั้งนั้นไหนผมจะ skip โอ้ที่ไหนเอา
แต่
โอ้ยนี่ไงด่านนี้ผมเคยมาแล้ว
Backroom อีกแล้วเหรอ โอ้ด่านนี้ผมก็เคยมาแต่ผมเล่นไม่เป็นอะเชือกด้วยอะ
ผมเคยมาแล้ว ผมจำไม่ได้รายละเอียดที่จริงแต่เราเอาเป็นเกมดีกว่ามันเป็น
ตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 24 กรกฎาคม 65 เนื่องจากต้อง
มันเป็นเกย์ผีมันเป็นเกย์
ถ้าเราเอา
รอผลตรวจพิมพ์นิ้วมือผู้ต้องหาและอื่นๆในชั้นสอบสวนผู้ต้องให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
เนี่ยครับเดี๋ยวไปตรงนี้ครับเดี๋ยวตรงไปข้างหน้าครับ 3 2 1 ไปครับไปห้องพักผมครับ
โอ้
เมื่อกี้คุณเห็นลูกตาบ๊อบไหมครับผมเห็นบ๊อบเต็มเลย
ชั่วคราว และศาลอาญากรุงเทพใต้พิจารณา
ไม่เห็นหรอกโอ้
ได้รับการ
ทำไมมีแต่กูที่
ไม่ได้ดู
โดยวางหลัก
ผมไม่ได้ดูไอเนี่ยผมไม่ได้ดูไอเนี่ย
นะครับ พร้อมกับมีการ
จำไว้นะครับ
อันนี้นะตามรูปนี้มันจะบอกว่าผีในแบบนี้นะมันไม่เห็นแต่มันจะได้ยินเสียงใช่ไหม
ครับ
อ่าฮะฉะนั้นเดิน
นี่นะครับ ช่วงเช้ามา
โอ้
เดี๋ยว
บอกคานบอกคานอยู่ขอบๆด้วย
บรรจงชีวะมงคลการลาคุณผู้ชมไปตรงนี้ครับ
ผมอยากวิ่งอ่ะเฮ้ยผมอยากวิ่งอ่ะผมวิ่งดีกว่ามาดิผมวิ่งดีกว่า
เขาลุกไป นั่นเลย เฮ้ย
อ้าวมันไม่ไล่ว่ะ
มันวิ่งไปหาคุณแล้วนะเจ้าโง
คาน คาแล้วผมคาแล้วมันโง่ผมคาแล้ว
่
มันไม่เห็นผมแล้ว มันกระจอกมันออนฮัท
ทีมข่าว มาคุยเรื่องการเมือง
ออนฮัทแค่นี้เองเออ
เขาโง่มาเล่นโยคะแล้วนะเห็นไหมนะ
นะครับร้อยเอกธรรมนัส เสรีรวมไทยของพลเอกเสรี
ผมไม่เห็นเอ้ยคุณกดแอบเข้าไปแอบผมกันได้เปล่าคุณเข้าก่อนเลย
เตมีเนี่ยครับ เสรีรวมไทยไม่เคยมีสสเขตเลยนะครับ
โอเคเข้าละ
ผมอยากรู้ ผมอยากรู้นะไอ้หมีมันมองไม่เห็นเรา
เป็นยังไงวะ
ลงชนกันนะและแพ้
เป็นยังไงวะ
เอ้ยมันเข้าไม่ได้
50,000 และ 30,000
เออผมกลัวผีมาโอเคมาแล้ว
มันเข้าไม่ได้เข้าได้ห้องเดียว
เนี่ยเขาบอกว่าความที่เขาไม่มี
ดูภาพที่ผมส่งไปอะ
โอเค
จุดยืนเลยนะครับ
ถ้าผมเป็นผี
เปิด
จะเรียกว่าฝ่าย
ผมคงจะงงตัวอะไรมันยื่นหัวออกมา
ค้านก็ จะเรียก
<laughs> อะไรชี้อะไรเนี่ย
อาจจะเรียก
เอ้ยผมอยากรู้ถ้า
แน่นอนนะคุณต้องยอมรับว่ากระแสรัฐบาลตอนนี้นะครับทั้งปัญหา
ผมวิ่งตรงนี้มันได้ไหม ไม่
โอ้
โควิด
วิ่งไม่ได้
ยโว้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 ยมันตามคุณ
ไอ้โง่เอ้ยไอ้โง่
ของผู้นำก็ทำให้คะแนนของ
อ้าว
หมาขึ้นมา
รัฐบาล
อ้าวไอ้ผีโง่อ้าวผมอยากทำบ้างอะ
ไม่รู้
อาจจะ ไอ้สามสิ่งเหล่านี้เรารวมว่า
ผมว่าอย่าหาทำ
แอบในตู้
ความนิยม กันนะครับ
แอบแล้วออกแอบแล้วออกแล้วนิ่งโอ้
30
โอ้โห
แต่ชื่อเสียงไปทางไหนไม่รู้นะแต่กระแสไม่ดีเลยอย่างที่บอกเลยนะครับ
ตาย
เอ้ยเอ้ยมาอะไรทางเนี้ยไอ้นุ่ม
มันห้องเดียวเว้ยมันแคมป์ในห้องนั้นอะ
นะ ผมยืนอยู่ตรงกลางแล้วผมไม่ได้
อ๋อผีมาเดิน
อะไรเลย
เจ้าโง่
ผ่านได้เลยเหรออ๋อโอเคโอเคผีเดินผ่านได้
ครับ
โอเคแสดงว่าเราต้องถ้ามันอยู่ใกล้ๆอย่า
ต้องการเห็นผมเนี่ย ชัดเจนนะครับอยู่ฝ่ายไหนก็ฝ่ายหนึ่งไปเลยจะอยู่ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายรัฐบาลไปเลย
คือนิ่งๆไว้น่าจะปลอดภัย เอ้ยเขาทำโมเดลสวยนั่นน่ะ
จะอยู่ฝ่ายค้านก็ฝ่าย
ผีมันแคม
texture ด้วย
ค้านไปเลย
ป์เว้ยตู้ข้างหลังผมมันมีตู้ข้างหลังมาดีผีโง่
เอ้ยผมเจอกุญแจแล้วหนึ่งอันเจอหนึ่งดอกแล้ว
แอบในตู้แอบในตู้แอบในตู้เอ้ยแต่ผมไม่เห็นผีผมแอบแล้วผมไม่เห็นผีอ๋อเห็นแล้ว แอบแล้วกดออก นั่งโอ้โหเอ้ยผมอยากให้ผีมันชักกระตุกอีกอะ
ประวิตรแล้ว
กุญแจแล้วหนึ่งดอก
รอ มาโอเค
เกิดวันอาสาฬหบูชาก็วันนี้เลย
ชัชชาติก็เสนอไปแล้ว3 เรื่อง
โอ้เชี่ย
โอ้
ใหม่ๆทุกอย่างอยู่ในความ
คุณทำอะไรอ่ะคุณเป็นคนแปลกทำไมคุณตายโง่ๆมาอย่างนี้
นี่นะครับทฤษฎีเดินเลย
เอกชน
อ่ะ
จะเอาตัวรอดเขาไม่ได้ทำ
ผู้ติดตามคุณจาก70 คนจะเหลือ60 คนแล้วนะ
โอเคครับจำทฤษฎีไว้ ทฤษฎีเอ้ยฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนเอ้ยฟังก่อนไอ้ทฤษฎีที่บอกว่าเดินแล้วมันไม่ได้ยินอย่าไปเชื่อมันได้ยิน คุณรอบผีมันตามเร็วกว่ามันตามคุณเอ้ย
อ๋อ คุณตายใช่ไหมงั้นแสดงว่าไอ้เกะที่เราเปิดกันอ่ะมันต้องมีสักอันเว้ย
เปิด
วิ่ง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  run เทอรี่ run
เอ้า
เปิดปั๊บปั๊บเปิดปั๊บเปิดโอ้ยเอา
ผมกำลังอยู่ในกองขยะโอ้ผมกดไปแล้วสอง
อ๋อคุณเข้าไปข้างในแล้วเหรอ
เขียนสองเลย เออผมไปกดเออ ผีมันไล่ล่าอ้าย
รู้จักไหม
รู้จักดีเจอเยอะละโคตรเกรียนเลย
ไอ้ตื่นตื่นตื่นมันจอยืดปะ แต่มันตื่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 นเลยนี่
เฮ้ย เฮ้ยทำไมหน้าจอมันสั่นเงี้ย
เออ
มันปล่อยอาคีมันปล่อยอาคีให้ผมอะ
มันยืดด้วยไม่เมื่อกี้จอผมยืดเลยอะ ตื่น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 ผมวิ่งวิ่ง
เรียน
อ้าวเซนอ้าวผีมันรู้งานมันเดินเข้าไปในประตูใหญ่แล้วแสดงว่าเราต้องกลับไปหรือเปล่า
หาพูดอะไรนะพูดดีๆสัญญาณไม่ค่อยดีแล้วตอนเนี้ย